ดอนอาจหมายเลขสี่สิบเอ็ด อทัชชาละหงทองหมายเลขสี่สิบสองสุรชัยชาวนาและหมายเลขสี่สิบหกนะครับ เฟอร์รี่ ลินวันโดนะครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมีผมนะครับโค้ชโจ้สรายุทธชัยคำดีนะครับแล้วก็พี่แป้นไปยิ้มนะครับเป็นทีมผู้บรรยายนะครับ
ปาริวันโพสโพอยู่นะครับผู้ตัดสินที่สองปาโมดบุญอินผู้ตัดสินที่สี่จีรวิทย์ วันวันแก้วนะครับ ผู้คุมการแข่งขันคือยศรันโพสุรัตน์นะครับทางด้านผู้อำนวยผู้ตัดสินเป็นบรรลือศักดิ์มีชัยนะครับ
อ้าวธนพงษ์เสียบอลครับลูกนี้ทอดดิวาโดให้กับสมศักดิ์สมศักดิ์ได้งานลูกนี้ โอ้โห บอลมันหลุดเสาแรกครับลูกนี้เป็นโอกาสทองของลำปาง เอฟ ซี ครับ
นะครับกองกลางถ้าเสียประตูถ้าเสียบอลบ่อยๆอย่างนี้นะครับโอกาสเสีย
ฝั่งซ้ายแล้วครับสุรชัย อุ้ยจิรชัยรัตดาดกจิรชัยจิรชัยแทงทะลุช่องให้กับสมศักดิ์ครับลูกนี้หลุดอีกแล้วฮะสมศักดิ์ได้ซัดลูกนี้
ออกข้างอีกครับยิงออกข้าง
ฉลับไหมครับอ๋อฉลับครับ เป็นลูก corner ครับ ชา cross นะครับ direct cross ไปที่แม่ติดปาครับเอาแล้วครับบอลโต้ของ มาชาโดสองต่อหนึ่งมาชาโดมีเพื่อน overlap ให้ลูกนี้สวยครับภาสกรภาสกร โอ้โห ลูกนี้ครับ แม่โอกาสอย่างนี้ครับไม่น่าเชื่อครับ ต้องบอกว่าหมูหกครับพี่แป้นครับ โอ้โห
มาชาโดได้
มาดูภาพช้าครับพี่แป้นครับ
มาชาโดได้ให้บอลดีมากนะครับแต่ว่ายิงไม่ดีนะครับจังหวะยิงไม่ดี
โอ้โห first touch ครับพี่แป้นครับ
โอ้โห
first touch อีกแล้วฮะลูกนี้ครับบอลมันช้อนใต้ลูกไปนะครับ เอาละครับ หมดครึ่งเวลาแรกครับผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งเวลาแรกก็ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
เกษตรศาสตร์เอฟ ซี นะครับ
ลำปาง เอฟ ซี ศูนย์
เสมอกับ
เกษตรศาสตร์ เอฟซี
เกษตรศาสตร์อ่าครับขออภัยครับเกษตรศาสตร์
ศูนย์
เอฟ ซี เสมอกับลำปาง เอฟ ซี ไปอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
กาโสภาลงเล่นแทนนะครับ และเอาเสมอภาคศรีมนศรีนนท์ ลงแทนอธิชา ทัชชา ละหงทองนะครับ
โอ้ก็มีการขยับค่อนข้างเยอะครับพี่แป้นอย่างที่เรียนไปว่านะครับการแก้เกมของโค้ชต้องดูแล้วนะครับว่า tactical ต่อไปในครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอากลับไปใหม่อีก มันพื้นที่มัน แน่นนะครับตรงนั้นก็ยังเอาเข้าไปอีกฮะ วราวุธวราวุธเล่นกับมาชาโด มาชาโดดึงต่ำนะครับดึงต่ำลงมาครับมีคอมไบไหมเอาแทงทะลุช่องลูกนี้ แม่ถือว่ากูดไอเดียครับแต่ว่าบอลมันลึกไปถึง จีราญพงศ์ของลำปาง เอฟ ซี ช็อตดิวอโดดวลกับวราวุธ มาชาโดคลึงด้วยขวาซัดด้วยขวาลูกนี้แม่ หลุดเสาแรกออกไปครับ ไม่ผ่านกองหลังของคำลำปางเคลียร์มาได้ยังไม่ยังไม่พ้นครับคลิปพร้อมอีกทีเอาละครับขอครั้งที่สองขอแล้วอีกทีไม่ไม่ผ่านสุวัสด์ครับ คลิปพรม กิจผมยังยึกยักอยู่กับ วิสิตดอนอาจเอาตัวรอดมาได้เอาเลยไปเสาสอง เรียบร้อยครับ เป็นประตูครับโอ้ เป็น มาชาโดครับแม่ลูกนี้ได้แปรครับ โอ้โหเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับ อย่างที่ผมได้เรียนนะฮะช่วงท้ายๆนะครับจะมีประตูนะครับ โอ้โหเอาจนได้ครับมาชาโด
หลังจากที่ตักไปสามครั้งนะครับครั้งที่สามนี่เห็นผลนะครับ ลอยไปเสาสองพอดีครับเข้าขามาชาโดพอดี
เกษตรศาสตร์เอฟซีได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบสี่
อ่า
มาชโด
ถอดเสื้อเลยครับ
โรซา
ใบเหลือง
โอ้โหครับต้องชมลูกครอสของกฤษพรหมครับลูกนี้ โด่งมา สุ โอ้ เอาละครับจังหวะของอายุลาเต้อายุลาเต้ครับลงมาใหม่อายุเปิดเข้ามา โอ้โหจะให้กับสมศักดิ์ไม่ทันแล้วครับ จบเกมครับ โอ้โหต้องบอกว่าจะบอกว่าดราม่าเลยก็ได้นะครับ ช่วงท้ายเกมจริงๆนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันลำปาง เอฟซี ศูนย์
โอ้เป็นชัยชนะของ
เกษตรศาสตร์เอฟซี หนึ่ง
เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับ
ชนะแบบเฉียดฉิวเลยครับโค้ชก็รอดตัวไปนะครับ
โอ้โหโดยฮีโร่ครับต้องบอกว่าฮีโร่จริงๆฮะ มาชาโดครับ